สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมอาจารย์แบงค์นะครับจากช่อง YouTube เดิมเนาะช่องตามผมลงทุนเนาะตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อเข้าสู่ศักราชใหม่เราเปลี่ยนชื่อเป็นช่อง Idea Trading เพื่อเป็นการวางไอเดียในการวางแผนการเทรดสำหรับตัวทองคำหุ้นแล้วก็ ที เฟก เนาะส่วนตัวก็ แยกออกมาทำเป็นช่อง Idea Trading เนาะตอนนี้เนาะส่วนใครที่สนใจเนาะอยากจะเข้ามาในกลุ่ม ไลน์ คนเปิดพอร์ตเนาะสามารถที่จะคลิกลิงก์เข้ามาตามตามข้างล่างตรงนี้ได้เลยตรงนี้เนาะคลิกเข้าไปอ่าแล้วก็เราจะมี อ่าข้างล่างตรงนี้เนาะเป็น อ่า ลิงก์เนาะให้เปิดเปิดเปิดพอร์ตกับทาง XM เนาะอ่าก็จะมีกดคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรตามนี้เนาะก็คือคลิกลิงก์เข้าไปตรงนี้นี่คลิกลิงก์เข้าไปตรงนี้เนาะ อ่าแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรเข้าไปเนี่ยก็คือเปิดพอร์ตจากตรงนี้ได้เลยเออนี่ปึ๊บอ่านี่ ใส่รหัสผ่านนี่ป้อนป้อนรหัสพันธมิตรก็คือใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็เปิดพอร์ตเข้ามาได้อ่าส่วนใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาแล้วอ่าใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาแล้วแล้วก็จะขออยู่ในไลน์กลุ่มเนาะก็ทักไลน์ผมส่วนตัวเข้ามาได้เลยเนาะตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเขาอ่าเช็คอ่าเลขพอร์ตเนาะก็คือ B A E W A N G B A N K อ่ะทักไลน์ผมมาแล้วแล้วก็แจ้งเลขพอร์ตเข้ามาเนาะผมจะให้ทางทีมงานเขา ตรวจสอบเงื่อนไขอะไรแล้วก็จะแจ้งเงื่อนไขอะไรทั้งหมดให้เนาะว่าอย่างน้อยอย่างน้อยเดือนนึงเนี่ยอย่างน้อยเดือนนึงเนี่ยให้มีออเดอร์แค่หนึ่งออเดอร์ก็พอแล้วนะเพราะว่าเราจะเป็นสังคมการเทรดในการวางแผนไอเดียกันไม่ไม่ไม่เป็นอ่าเขาเรียก อ่าจะไม่ได้เป็นสัญญาณเนาะว่าเฮ้ยต้องซื้อต้องขายอะไรแบบนี้ไม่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 จำเป็นเนาะแต่จะเป็นการวางไอเดียว่าเฮ้ยเราจะเล่นไปในฝั่งทางไหนเพื่อให้เป็นไปตามแนวโน้มที่อ่าตลาดเขาเป็นอยู่ณตอนปัจจุบันหน้าหน้างานเนาะแล้วก็เราจะมีการแจ้งเตือนเป็นระยะระยะเนาะว่าเฮ้ยราคาถึงแนวต้านราคาถึงแนวรับแล้วอะไรประมาณนี้เนาะก็สำหรับคนที่ อยู่ในไลน์กลุ่มเนาะก็มันจะมีแผนให้สองรอบเนาะก็คือรอบกลางวันกับรอบเย็นอ่ะมีจากแผนรอบกลางวันก็คือผมส่งเป็นคลิปวิดีโอให้เนาะส่วนในช่อง YouTube เนี่ยจะเป็นแผนที่ delay นะเป็นแผนที่ delay ส่วนแผนรอบเย็นก็คือจะเป็นการประชุมแผนกับกลุ่มนักเรียนเนาะผมจะมีสองกลุ่มก็คือกลุ่มนักเรียนกับคนที่เปิดพอร์ตกลุ่มนักเรียนพอเราประชุมไลฟ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไลฟ์กันทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนาะในกลุ่มนักเรียนอ่ะแล้วก็เราจะใช้อ่าคลิปที่บันทึกจากกลุ่มไลน์นี่แหละส่งเข้าไปในกลุ่มคนเปิดพอร์ตอีกทีหนึ่งในช่วงเย็นของแต่ละวันเนาะโอเคใครสนใจเข้ามาก็สามารถทำตามเงื่อนไขเข้ามาแล้วก็ทักไลน์ผมมาได้เนาะอ่ะแล้วเจอกันนะครับขอให้โชคดีครับพี่ทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะมาดูแผนทองคำสำหรับเช้าวันนี้เนาะไม่ใช่ไม่ใช่เช้าแหละนี่กลางวันแล้วเนาะวันนี้วันอังคารที่สิบกุมภาพันธ์เนาะตอนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีเดี๋ยววางไอเดียสำหรับทองคำนิดนึงอ่าส่วนตัว ที เฟก ที เฟก ก็ มองว่ากรอบโซนบนเนี่ยน่าจะเป็นการจังจังหวะเมื่อกี้โอ้โหดันไปยกเลิกออเดอร์ออกตรงนี้นะแต่แล้วดูเดมันไหลลงมาแต่ว่าตอนเช้าได้ได้ไปสองรอบแล้วเนาะรอบไวตรงนี้ปึ้งปึ้งลงมาสองรอบก็เป็นการแก้งานจากเมื่อวานที่โดน stop ที่โดนที่ที่ cut cut ออกไปตรงแนวรับแถวๆเก้าสามศูนย์ตรงนี้เนาะก็ เอาแก้เกมค่อยๆแก้เกมกลับมาแล้วกันก็ไม่ท้อไม่ถอย <laughs> ไม่ท้อไม่ถอยสู้ต่อไป อ่ะ ตอนนี้โหมดมันอยู่ตรงนี้นะแปดอ่าเก้าสามเก้าจุดเก้าสามเก้าจุดเจ็ดคือถ้าเล่นเล่นเล่น เอ็น ดี ของเขาสำหรับวันนี้ก็คือมอง มองจากข้างล่างตรงนี้นะอันนี้เป็นเป็นร้อยตรงนี้นะนี่นี่ร้อยแล้วก็ข้างล่างอยู่ตรงนี้เนี่ยแนวรับจะอยู่แถวๆสัก อ่าเก้าสามหกจุดห้านะณตอนนี้นะณตอนนี้นะเก้าสามหกจุดห้าเป็น เอ็น ดี ของเขาแต่ว่าถ้าเขากลับมายืนเหนือตรงตรงสัก เก้าสี่ศูนย์จุดแปด ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปหาเลยฮะเก้าสี่สี่ตามเมื่อกี้ที่บอกไว้ อ่ะในส่วนของตัวทองคำเมื่อวานเป็นไงเมื่อวานแผนรอบกลางวันก็ตามไอเดียนี้เนาะว่าอ่าถ้าย่อไม่หลุดโซนล่างตรง สี่เก้าแปดหก จะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อไปหา target โซนบนซึ่ง มันก็ค่อยๆไต่ไต่ไต่ขึ้นไปหา target target โซนบนเนาะแล้วก็แผนรอบเย็นที่ให้ไว้ก็คืออ่ามองว่ามันจะขึ้นไปทดสอบแถวๆเป้า completely retracement ข้างบนเห็นไหม นี่ก็คือย่อไม่หลุดโซนล่าง สี่เก้าเก้าศูนย์ ตรงนี้มีจังหวะ short short ย่อของ สิบห้า นาทีตรงนี้เนาะแล้วก็ไต่ขึ้นไป break high ซ้ายมือได้ก็ ขึ้นต่อเลยไปหา target โซนบนที่ ห้าศูนย์เจ็ดห้า ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อ่ะชนป๊บเป็นไงอ่าชนรอบแรกมีการย่อรอบหนึ่งแล้วก็เด้งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งทำ bear divergence มองว่ามัน completely retracement เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นชุดนี้ถ้าเป็นการย่อมองว่าแค่ย่อของ เอช วัน เออมองว่าเป็นการย่อของ เอช วัน เท่านั้นเพื่ออะไรฮะเพื่อไปกันต่อ มองว่าเป็นแค่การย่อของ time frame หนึ่งชั่วโมงเพื่อไปต่อไปหา target ถัดไปเนาะโดยมีเป้าหมายในการขึ้นต่อก็อาจอาจมองว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นการขึ้นต่อของ cycle ที่สามตรงนี้น่าจะเป็นการย่อของขาสองไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูก่อนแล้วกันว่าไอเดียที่วางไว้เป็นยังไงอ่าเมื่อเช้าก็ลงมาจนถึงจุดหมุนตรงนี้เนาะปึ๊กแล้วก็เกิดการดีดขึ้นไปตอนนี้ เบรกหัวซ้ายขึ้นไปแต่ว่าย่อลงมาตอนนี้สิบห้านาทีกำลังจะ oversold เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าย่อ oversold แล้วไม่หลุดฐานล่าง สี่เก้าแปดเจ็ด จะเป็นการย่อเพื่อไปต่อแต่ถ้าหลุด swing low ตรงนี้ลงมา มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบแนวรับโซนล่างตามนี้นี่ตามเมื่อคืนที่ให้ไว้ก็ดูแล้วกันว่าดีกรีขั้นต่ำ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณเท่าไหร่เราเอาแค่นั้นไว้ก่อน อ่าเอาแค่นั้นไว้ก่อนอ่าไปดู แผนของวันนี้อ่ะไปดูแผนของวันนี้ ไปดูข่าวก่อนข่าววันนี้มีข่าวอะไรบ้าง วันนี้สาระสำคัญของข่าวน่าจะไม่มีไหม น่าจะไม่มีไหม ข่าววันนี้เนาะ มีข่าวใหญ่ในเรื่องของญี่ปุ่นเนาะเขาจะขึ้นดอกถ้าขึ้นดอกนี่คือโอ้โห เออเขาเขาจะต้องเทขายพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกาที่ที่ซื้อของอเมริกามามาเก็บไว้กับตัวเองนะเนื่องจากว่า bond yield ของฝั่งเขาเองจะมีมี คือจะสูงขึ้นอ่ะ bond yield เขาจะสูงขึ้นทีเนี้ยไอ้และไอ้ต้นทุนทางการเงินของต่างประเทศที่ไปกู้ยืมของนี่นี่ <laughs> ข่าวข่าวนี้นะเนี่ยช่อนนี้นะเมื่อกี้ ต้นทุนของ ฝั่งต่างประเทศที่ไปกู้ยืมของของญี่ปุ่นนะที่ตอนที่เขาดอกเบี้ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินเนี่ยเขาก็ต้องอะไรขายสินทรัพย์ที่เขาเอาเงินที่จากการกู้เนี่ยไปซื้อพวกหุ้นทงหุ้น tech ตลาดหุ้นที่ outperform มาเยอะๆอะไรพวกนี้ก็นี่ ทาคาเอชิ our policy อะไรวะ is นี่ เอออ่ะไปดูข่าวกันแล้วกันข่าววันนี้มีสาม สองทุ่มครึ่งนะเป็นดัชนียอดขายปลีกเนาะตอนสองทุ่มครึ่งแล้วก็ Core Retail Sale นี่ที่เป็นข่าวสามดาวส่วนข่าวอื่นไม่มีแล้วหลังวันพรุ่งนี้แหละ Big Match มันจะมี Non Farm Payroll เนาะข้อมูลในเชิงกราฟราคาไปดูในภาพใหญ่ก่อนในภาพของ Time Frame Week ตอนนี้เนี่ยกลับมายืนเหนือแถวๆ ห้าพัน ได้แล้วก็คือแนวครึ่งหนึ่งของของ Swing High Swing High Low ของสัปดาห์นี้กับสัปดาห์นี้เนาะเนี่ยยืนอยู่ครึ่งหนึ่งประมาณนี้ก็ ยืนถ้าถ้าสัปดาห์นี้กลับมายืนเหนือ ห้าพัน ได้ก็โห มีแววไปต่อนะ <laughs> มีแววไปต่อส่วนภาพของ Time Frame Day เองก็ คาดหวังคาดหวังว่ามันจะเป็นการแค่ย่อเพื่อไปต่อนะเนื่องจากว่าสัญญาณของการกลับตัวขึ้นเนี่ยบังเกิดเรียบร้อยแล้วจากรูปแบบของ Morning Star ชุดนี้หรือ bullish มองมองเป็นถ้าสองแท่งเทียนนี้รวมกันก็คือเป็น bullish engulfing นะ มองว่าเป็นสัญญาณของการกลับตัวขึ้นแล้วทีนี้ถ้าจะย่อย่อมาเดียวไหนได้บ้างก็เนี่ยสักครึ่งหนึ่งคือถ้าย่อลึกๆเลยนะมองลงไปจนถึงแนว key bullish นี่ key bullish ของแท่งเขียวยาวชุดนี้อ่านี่เขียวยาวชุดนี้ key bullish อยู่ประมาณสัก สี่แปดหกห้า เมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันก็ลงไปได้อีกประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญซึ่งอาจจะมาไม่ถึงแต่ส่วนตัวมองว่าถ้าย่อเนี่ยแถวๆฐานเนี่ยสี่เก้าหกห้าหรือหรือหรือแนว สามสิบแปดจุดสอง ของทั้งสวิงของทั้งสวิงชุดนี้นี่สวิงชุดนี้เนี่ย สามสิบแปดจุดสอง หรือ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็น่าสนใจแล้วเออเมื่อวานกรอบ volatile เล่นแคบไปหน่อยนะเมื่อวานกรอบจาก swing low ไป swing high เนี่ยเล่นกันไปหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญเท่านั้นเองจากปกติสัปดาห์ก่อนหน้าเล่นกันวันละสองร้อยจนถึงสามร้อยเหรียญเพราะนั้นกรอบช่วงนี้จะกลับมาเข้าสู่ภาวะ กำลังจะปกติแต่ยังไม่ปกตินะ <laughs> ยังไม่ปกติแต่กำลังจะเออกำลังจะกลับมากำลังจะกลับมา สู่ volatile เดิมเอออ่ะ time frame สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงเนี่ยเมื่อวานมีสัญเราตอนแรกเรามองว่าถ้า นี่เมื่อวานเนี่ยแท่งเทียนอยู่ตรงนี้เนาะตอนที่เราไลฟ์กันเนี่ย ถ้าแท่งนี้ถ้ามีการปิดต่ำกว่าแท่งนี้มองเป็นการกลับตัวลงอ่ะทีนี้หน้างานปัจจุบันเนี่ยโอ้โห evening star แม่งลอยมาเลย evening star แม่งลอยมาแล้วเนี่ยแล้วก็แท่งเทียนเนี่ยจะปิดตอนบ่ายสองถ้าปิดต่ำกว่าฐานล่างตรงเนี้ยโอ้โห มองย่อเลยนะและจะเป็นการย่อของ เอช โฟร์ ซึ่งการย่อของ เอช โฟร์ สิ่งที่สิ่งที่เราคาดหวังไว้ <laughs> สิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคือตอนนี้สัญญาณมันเป็นสัญญาณของ hidden bear เห็นไหม hidden bear คือมันยังไม่ break high ซ้ายมือนะ อ่านี่ปึ๊กเจออะไรเจอฮะเจอเจอ higher high เนาะแต่ว่าแต่ว่าราคาเนี่ยมัน higher low เออมัน higher low เรามองเป็น hidden bear ทีนี้ประเด็นสำคัญคือ ถ้ามันปิดต่ำกว่าแท่งนี้ของสี่ชั่วโมงมองย่อของ เอช โฟร์ ตอนนี้ เอช โฟร์ เนี่ยโอ้โหผมยังไม่ได้ตั้ง alert ไว้ นี่ผมตั้ง alert ไว้ ถ้าย่อของ เอช โฟร์ จน เอช โฟร์ oversold แล้วยก low ได้เออแบบนั้นแหละเรามองขึ้นของ cycle ใหม่ไอเดียที่เราวางกันไว้คืออะไรคือการขึ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นการขึ้นของขาประมาณนี้นะ นี่ อ่ะวางกรอบไว้นี่ ขึ้นที่ขึ้นมาทั้งหมดเรามองว่าเป็นการขึ้นของ cycle ที่หนึ่งย่อสองขึ้นสามลงสี่ตรงนี้ขึ้นห้า extension ตรงนี้เนาะแล้วการย่อตรงนี้เรามองเป็นขา A จบ B เพื่อลง C ซึ่ง C อาจจะจบตรงนี้แล้วหรืออาจจะยังไม่จบถ้าถ้าอาจจะยังไม่จบจะเป็นยังไงเออถ้าอาจจะยังไม่จบในในในกรณีที่ว่าไอ้ชุดนี้มันเป็น sideway ออกข้างและเป็นการเก็บของในรูปแบบของ poly wave ของ เอ บี ซี ก็จะกลายเป็นว่า A เด้ง B ตรงนี้เพื่อลง C นี่เงื่อนไขอยู่ประมาณนี้ก่อนเงื่อนไขอยู่ประมาณนี้ถ้าลง C เนี่ยสามารถลงได้ยาวไหมลงได้ยาวเพราะอะไรไอ้ B ที่ rebound ขึ้นมาเนี่ยมัน rebound ไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด เพราะฉะนั้นไอ้การทิ้งตัวตรงนี้มันสามารถทิ้งตัวเป็นขา C ที่อาจจะลงลึกได้เลย <laughs> อาจจะลงลึกได้เลยนะ อ่าตีประเมินประมาณนี้ก่อนเรามองเป็น เอช โฟร์ oversold ไว้ก่อน อ่าเป็นดีกรีขั้นต่ำทีนี้ในภาพย่อยต้องมาดูว่าเฮ้ยใน scenario สมมุติว่าไอ้ที่ลงมาตรงนี้เนี่ยเรามองว่าจบแล้วสมมติว่าจบจบของ เอ บี ซี ตรงนี้แล้วโดยที่มันมันเล่นเป็น mono wave อะไรประมาณนี้ ถ้ามันจบแบบนี้หมายความว่าไอ้ชุดนี้คือการขึ้นของ cycle ใหม่การย่อลงมาจะเป็นแค่การย่อของ เอช วัน เพื่อยก low แล้วไปกันต่ออ่านี่ไอเดียนะทีนี้ไปดูที่คือสี่อ่ะสี่ชั่วโมงเดี๋ยวต้องมาดูรูปแบบแท่งเทียนนิดนึง สี่ชั่วโมงฐานของ ฐานของเขียวเนี่ยที่มันเป็น ที่มันเป็น evening star ชุดนี้อยู่ตรงนี้ เพราะนั้นฐานแถวๆสักห้าศูนย์สามเจ็ด ห้าศูนย์สามเจ็ดนี่จะเป็น จะเป็นเหมือนเป็นจุดจุดที่ว่าถ้ามันเบรกตรงนี้กลับขึ้นไปเรามองขึ้นนะเรามองขึ้นแล้วอาจจะมองขึ้นต่อไปหา target ถัดไปแต่อ่ะเราเราเราตีโซนไว้ก่อนห้าส่วนจริงๆมันคือจุดหมุนลงอะแหละแต่ว่าถ้ามันวกกลับมาตรงนี้ได้เรามองเป็นการขึ้น อ่ ราคาเปิดตรงนี้คือ ห้าศูนย์สามเจ็ดจุดแปดสี่ ห้าศูนย์สามเจ็ดจุดแปดสี่ นี่โอเคได้กรอบแล้วนะไปดูที่ เอช วัน เอช วัน ตรงนี้เป็นไงโอ้โห เห็นเห็นรูปแบบแท่งเทียน <laughs> รูปแบบแท่งเทียนนี่คือชัดมากเลยนะคือมีแดงมีแดงยาวท่อนนี้ นี่มีแดงยาวท่อนนี้ อ่ามีกะมีแดงยาวท่อนนี้ลงมาฟืดแตะหัวนี้ปุ๊บแล้วก็ดีดขึ้นมานี่ทำเบทำ bear div ของสิบห้านาทีปุ๊บหลุดเจอเจอแดงยาวของ เอช วัน ตอนเช้าตรงนี้นะแปดโมงตรงนี้แหละแล้วก็จังหวะดีด rebound ขึ้นมาก็ขึ้นมาเคลียร์แดงยาวชุดนี้เห็นไหมขึ้นมาเคลียร์แดงยาวชุดนี้ดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยเรามองเป็น มองเป็นแนวต้านตอนนี้คือกำลังมุดมุดหัวลงมานะ ตอนนี้คือกำลังมุดหัวลงมาถามว่ามุดลงมาเนี่ยลงมาได้อีกประมาณเท่าไหร่ต้องมาดูสวิงชุดนี้ก่อนว่าเฮ้ยสวิงชุดเนี้ย สองท่อนนี้นะมันมี bear div หรือเปล่า เห็นไหมมีไหมมีมีไหม เฮ้ยเฮ้ยมี อ่ามีเห็นไหม เออมีเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าลงชุดนี้มองว่าจะลงจน oversold นะของ time frame หนึ่งชั่วโมงและถ้าลงมาจน oversold ของ time frame หนึ่งชั่วโมงอ่ามาเทียบดีกรีเมื่อวานจาก low ตรงนี้ไปหา high ท่อนนี้ อ่าตอนที่มันลงมาท่อนนี้เมื่อคืนเนี่ยดูดิมันลงได้ดีกรีประมาณเท่าไหร่ดูที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมมาไม่ถึงดีกรี สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกิดการดีดขึ้นไปแสดงว่าไอ้ชุดนี้มันคือสวิงเดียวกันเออแสดงว่าสวิงชุดนี้มันคือสวิงเดียวกันในมุมของการเป็นสวิงเดียวกันปุ๊บ ถ้าเรารวบ sub wave เนี่ยแสดงว่าเป้าหมายในการย่อของวันนี้คือดีกรีขั้นต่ำที่ สี่เก้าสี่สอง นี่ดีกรีขั้นต่ำนะ สี่เก้าสี่สอง จะทำหน้าที่เป็นแนวรับสำหรับ วันนี้ สี่เก้าสี่สอง อ่าเอาตัวเลขเป็นตัวเลขกลมๆก่อน สี่เก้าสี่สอง ทีนี้ไปดูที่ภาพ สิบห้า นาที ภาพของ สิบห้า นาทีเป็นไง คือถ้าถ้ามันจบจากชุดข้างล่างแล้วแสดงว่าไอ้ข้างบนเนี่ยมันคือการขึ้นของ cycle ใหม่ถูกไหมเรามองว่าไอ้ตรงนี้มันคือ ending diagonal ตรงนี้นะและที่การขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยมองว่าเป็นการขึ้นของ cycle ใหม่ถ้าเป็นการขึ้นของ cycle ใหม่การย่อตรงนี้มันควรจะเป็นการย่อยก low และไอ้ตรงนี้ถ้ามองเป็นการ completely retracement ย่อยก low เสร็จปุ๊บควรจะไปต่อนะเออควรจะไปต่อ อ่าดู volume volume เป็นโซนๆนะจาก low ตรงนี้ก่อนไปหา high ชุดนี้ เห็นไหมมันจะมีแนวรับเนี่ยแถวๆโซนเนี้ยสี่เก้าหกหกซึ่งมันย่อลงมาเสร็จมันก็ไปต่อทีนี้มาลองรวบรวบรวบ sub wave ชุดนี้ ไปหา high high ข้างบน นี่ปัจจุบันคือ เล่นกันระหว่างขอบนี้นี่ เราจะวัดจากชุดนี้นะ เอ่อนี่ร้อยนี่นี่แสดงว่ามันหลุดลงมาแล้วนะนั้นร้อยอยู่ตรงนี้ ข้างบนอยู่ตรงนี้ เป้าหมายในการลงก็คือแนว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สี่เก้าห้าสี่ คือหนึ่งเป็นเป็นช่วง เอ็น ดี เนาะเรามองเป็นเป็นช่วง เอ็น ดี แล้วชุดนี้ ระหว่างชุดนี้นะข้างล่างนี่ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ เทียบชุดนี้ขึ้นไปเทียบชุดนี้ขึ้นไป วัดข้างล่างดูนะให้ให้ให้ดูเป็นให้ดูเป็นช่วงๆก่อนนี่ อ่ามันมีมันมีโหมดตรงนี้เดี๋ยวผมตีเป็นเส้นปะไว้ให้ตรงนี้นะ นี่ โหมดนี้ โหมดนี้เป็นโหมดย่อยนะ แล้วก็โหมดใหญ่คือตรงนี้นี่โหมดใหญ่คือตรงนี้ อ่ะเราตีเราตีรวบตรงนี้ก่อน จากโหมดใหญ่ตรงนี้มาร้อยข้างล่างร้อยอยู่บนนะศูนย์ข้างล่างแล้วดูที่สองร้อยเห็นไหมมันขึ้นไปทำเป็นนี่ก้อนนี้ ระหว่างก้อนนี้นะปึ๊บแล้วก็เราเทียบระหว่าง เทียบระหว่างก้อนนี้ก้อนนี้นะแบบนี้นะ เราเทียบก้อนนี้ กับก้อนนี้ เห็นไหมดูแนวดูแนว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยมันเล่น เอ็น ดี เลยเห็นไหมเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บขึ้นไปไหนขึ้นไปหาแนวสองร้อยอันนี้คือร้อยนะอันนี้คือร้อยอันนี้อันนี้คือสองร้อยก็คือเป็นหนึ่งช่วง Fibo ของเขาเห็นไหมปั้งขึ้นมาชน เอ็น ดี ย่อลงมาแสดงว่าเรามองว่าชุดนี้คือเราเราเรามองว่าจบไปแล้วนะทีนี้ไอการมันยังค้างมันยังค้างแนวรับอยู่ก็คือค้างตรงนี้แหละสี่เก้าห้าห้าเออค้างการลงมาเก็บ เรามอง เออเราตั้งเราตั้งนี้ดีกว่า เรามองว่ามันจะลงมาเก็บตรงนี้แหละสี่เก้าห้าห้า สี่เก้าห้าสี่ สี่เก้าห้าห้านะตีเป็นเลขกลมๆแล้วกันสี่เก้าห้าห้ามันควรที่จะลงมาเก็บแถวๆโซนนี้ก่อนแต่ถ้าถ้าได้ดีกรีจริงๆคือสี่เก้าสี่สองนะ สี่เก้าสี่สองโอเคนี่ อ่ะแล้ว เอ่อ หน้างานนี่ประมาณนี้โอ้โหหัวซ้ายอยู่ตรงนี้พอดี เอ่อชุดข้างบนเราเห็นอะไรเราเห็น bearish divergence ชุดนี้ถูกไหม ปึ๊กปึ๊กปึ๊กนี่แล้วก็หลุดสวิงนี้ลงมาแล้วแล้วก็ดีดป๊ากขึ้นมาเพราะนั้นถ้าย่อลงมา เออเรามองว่ามันจะ มันจะไปต่อเดี๋ยวนะขอขอวัดแนวรับตรงนี้ก่อน ไปดูแนวรับแถวแถวสองหกเอ็ดจุดแปด สี่เก้าหกแปด สี่เก้าหกแปด สี่เก้าหกแปดแล้วก็สี่เก้าห้าห้า เอ่อสี่เก้าสี่สองอาจจะต้องขยับขึ้นมาก่อน สี่เราใช้เป็นสี่เก้าหกแปดก่อนแล้วกันเนาะ สี่เก้าหกแปดตีว่าสี่เก้าเจ็ดศูนย์เลยนี่ สี่เก้าเจ็ดศูนย์อ่าเป็นแนวแก็บพอดีด้วยท่อนนี้ สี่เก้าเจ็ดศูนย์จนถึงสี่เก้าห้าห้าเดี๋ยวเราจะใช้เป็นแนวรับสำหรับรอบกลางวันวันนี้นะโดยที่ถ้ามันเบรกห้าศูนย์สามเจ็ดขึ้นไปได้เรามองว่ามันจะขึ้นต่อไปหา target ถัดไป target ถัดไปคือตรงไหน เราวัดหัวขาขึ้นของสิบห้านาทีก่อนหัวขาขึ้นสิบห้านาทีตอนนี้โอ้โห อย่างเดือดเลยนี่นี่ปื๊ดนี่คือถ้ามันไม่หลุดตรงนี้จริงๆเนาะนี่ถ้ามันไม่หลุดตรงนี้จริงก็คือขึ้นต่อไปหา target ถัดไปเนาะ อ่า target ถัดไปอยู่ที่ห้ ห้าหนึ่งสามสาม เอาเอาใกล้ๆก่อนก็คือที่ห้าศูนย์เก้าเจ็ด อ่ากรอบ volatile อยู่อยู่ประมาณนี้แหละ ร้อยร้อยกว่าเหรียญอะตีว่าร้อยเหรียญอะเนี่ยจาก low ตรงนี้นะขึ้นไปหา high เนี่ยเห็นไหมร้อยยี่สิบร้อยสามร้อยสามสิบเหรียญเราเราใช้ตรงนี้ก่อน มองว่าจะขึ้นไปต่อไปหาสี่เก้าห้าสี่ห้าศูนย์เก้าห้าห้าศูนย์เก้าห้าจนถึง ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ นี่กรอบสิบห้าเหรียญนะเราใช้กรอบประมาณนี้ก่อนมองย่อ buy ที่แนวรับเพื่อขึ้นต่อไปหา target โซนบนโดยแนว stop loss นี่เราใช้ low นี้เลย ห้าศูนย์สองหนึ่ง ตรงนี้นะ เออจริงๆควรจะใช้ เออใช้ตรงนี้ก็ได้อันนี้ใช้ตรงนี้แหละห้าศูนย์สองหนึ่งจุดแปดสามตีว่าห้าศูนย์สองหนึ่ง ห้าศูนย์สองหนึ่งข้างบน ข้างล่างเราใช้ประมาณสามสิบห้าเหรียญเพราะฉะนั้นข้างบนก็ควรจะอยู่ประมาณนั้นเนาะ สามสิบห้าก็ต้องเป็นเท่าไหร่ฮะสี่สิบห้านี่ ห้าหนึ่งสี่ห้าเป็นแนว stop อ่ะโอเค ได้แล้วกรอบวันนี้มองย่อ buy ที่แนวรับเพื่อขึ้นต่อไปหา target โซนบนเนาะแต่ว่าถ้าย่อถ้าไม่ผ่านห้าศูนย์สามเจ็ดอ่ามองว่าจะลงมาแถวๆโซนล่างแล้วเราเช็ค เอช วัน oversold จากตรงนี้แหละเพื่อขึ้นต่อไปหา target ถัดไป อ่ะแผนรอบกลางวันวันนี้ แผนรอบกลางวันวันนี้วันนี้วันที่ วันที่สิบ อ่ากลยุทธ์ก็ ย่อ buy ที่แนวรับเนาะ อ่านี่เป็นแนว stop loss นะ อ่าอันนี้ อันนี้เป็นตอนแรกเป็นมองเป็นเป้า rebound ใช่ไหม volume บนตอนนี้คือมองเป็น อ่า เป้าขาเป้าขาขึ้นนะ เป้า ขาขึ้น เอ็ม สิบห้า นะ เช็ค เอช วัน overbought นี่แล้วก็ อาจจะย่อให้เห็นสักรอบหนึ่งก่อนเออ อ่าตรงนี้เป็นจุดหมุนฝั่ง คืนไม่ใช่ฝั่งลงนะตรงนี้จะเป็นจุดหมุนฝั่งขึ้นนะ เพราะว่ามันจะสี่ชั่วโมงมันจะกลับมายืนกลับมายืนได้แล้วสัญญาณของการเล่นเป็น อ่า evening star จะโดนทำลาย นี่ ตรงนี้เป็นเป้าแนวรับ gap เนาะแนวรับ gap ล่างนะ แนวรับ gap ล่าง แนวรับ แนวรับ gap ล่าง เช็ค เอช วัน oversold อ่ะหลุดแนวนี้ก็ยอมเพราะว่ามันจะลงต่อไปหาดีกรีขั้นต่ำของเขา โอเค แผนรอบกลางวันวันนี้ประมาณนี้ฮะ อ่ะมองย่อ buy ที่แนวรับเพื่อขึ้นต่อไปหา target ถัดไปเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่า day มันกลับตัวขึ้นแล้วโอเคแผนประมาณนี้ครับขอให้โชคดีครับพี่ทุกท่านสวัสดีครับ